แม่แม่ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้นั่นแหละสมควรแล้ว ดูตามันดิมันวางยาคนอื่น แต่มันดันกินเองซะนี่
ไป นางบ้า
เวรกรรมแท้ๆมากินข้าวมา งั้นข้าววางไว้ตรงนี้แหละ เอากินซะ
ถ้าถูกความโลภครอบงำอ่ะก็จากสูงสุดก็มาต่ำสุดแบบนี้แหละ
ก็ทำตัวเองกันทั้งนั้นแหละ
ถึงตายไปนะกรรมก็ตามทันพอรู้ตัวอีกทีนะมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ทางพระราชวังอาจจะมาร่วมงานด้วย เพื่อลึกถึงองค์เหนือหัวกับพระมเหสีได้เจอกัน เดี๋ยวข้าจะหาคนไปเฝ้านางคณิตถีว่าไม่ให้เข้าไปในลานก่อเจดีย์
ได้ยินแล้วเลือดขึ้นหน้าไหมอยากจะกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ได้ใช่ไหมข้าไปจัดของก่อน
คิดว่าข้าตายไปแล้วงั้นสิ พอดีได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะ ผิดหวังเหรอ <laughs> เสียใจด้วยนะ <laughs> นี่ใครเหรอ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะลูก เป็นคนจรนะ ข้าได้ตำแหน่งคืนแล้วนะ แล้วข้าก็ได้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองทัทลาแล้วด้วย ถ้าเจ้าเลือกที่จะอยู่ข้างข้าตอนนั้น ป่านนี้เจ้าก็คงมีความสุขและยิ่งใหญ่เหมือนกับเอื้อยไปแล้วและลูกสาวข้าก็เฉลียวฉลาดอย่างมากเป็นที่รักของพระราชบิดาและชาวเมืองทัทลาด้วย สนุกกันใหญ่เลยเห็นไหม
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง